สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแจก ไอ ดี นะครับก็เป็น ไอ ดี ที่ผมสมัครมาตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บให้ถึงแสนเพชรก่อนค่อยแจกนะครับแต่เนื่องด้วยโอกาส เอองานมันเริ่มเยอะแล้วนะครับงานมหาลัยเนาะเป็นงานที่อาจารย์สั่งแล้วก็ ผมไม่ค่อยมีเวลามาเล่น Breakout ด้วยนะครับเลยเล่นไม่ไหวทั้ง ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองมาเล่น ไอ ดี นี้ก็เลยกะว่าไม่ถึง หนึ่งแสนเพชรแต่ เจ็ดหมื่น เพชรเนี่ยถือว่าเยอะนะครับก็ขอรีวิวก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะพูดว่าทำอะไรยังไงถึงจะแจกเนาะอ่ะ โอเคนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับตอนนี้มีเพชรอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับเงินมีแค่ล้านเดียวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมันจะมี ถ้าใครแบบซีเรียสเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพราะว่ามันจะมี custom run มาเดี๋ยวผมจะทำคลิปหาเงินให้ละกันคือตอนเนี้ยนะครับรางวัล login เนี่ยผม login ไม่ครบนะเพราะว่าแบบบางทีผมลืมเข้าอ่ะ ก็จะได้เนี่ยเดี๋ยวตีประมาณสี่ทุ่มเนี่ยจะได้อีกพันเพชรนะครับได้อีกพันเพชรก็คือตีตรงเนี้ยไป เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วนะครับแล้วก็จะเหลือกิจกรรมตรงเนี้ยอีกประมาณสี่วันนะครับซึ่งผมไม่นับแล้วนะครับสี่วันเนี่ย รวมๆกันตรงเนี้ยนะครับเกือบ ห้าพัน นะครับอ่าประมาณไม่ถึง ห้าพัน หรอกประมาณ สามพัน สามเกือบ สี่พัน นะครับเนี่ยประมาณสี่วันจากตรงเนี้ยนะครับ ก็ประมาณ สี่พัน นะครับ ก็เกือบ แปดหมื่น เหมือนกันนะครับอ่ะ ได้จาก Breakout อีกก็มีโอกาส แปดหมื่น นะครับไหนจะอัปเดตหน้าที่มีกิจกรรมรับเพชรมาอีกผมว่าได้แน่นอน แปดหมื่น up นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับมารีวิวก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอานะขอย้ำนะครับว่าคนที่แบบอยากเล่นจริงๆนะครับแต่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับหรือไม่แบบไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ ไอ ดี ที่แบบเราแบบเล่นอะไรไว้ก็ไม่รู้นะครับคืออาจจะเป็นโอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่นะครับยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับ ไอ ดี นี้มีข้อดีอยู่อย่างมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับมันมีหลายอย่างนะฮะเลยพูดอย่างหนึ่งไว้ก่อนนะครับก็คือข้อดีข้อแรกเนี่ยกิจกรรมบิงโกนะครับได้ได้เออได้ได้กิลดีนะครับถามว่าการได้กิลดีอ่ะเช็คชื่อได้เพชรห้าร้อยโชคดีด้วยเป็นไงนะครับถามว่าได้กิลดีมีผลดีต่อ ไอ ดี เรายังไงนะครับตอนนี้นะครับทางเกมปรับใหม่นะครับยิ่งเราหากิลที่มาเช็คชื่อเนี่ยให้มันเป็นบิงโกแบบเนี้ยนะครับดูของรางวัลด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยเพชรห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยเพชรห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรถ้าสมาชิกทุกคนบิงโกหมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเหลือสี่ช่องเนี่ย สามหลังสามทุ่มเนี่ยเราสามารถเอาเพชรซื้อได้นะครับถ้าอยากจะให้ช่องมันเต็มนะครับแต่ผมพูดหมายถึงรางวัลแบบ เอ่อถ้าสมมติว่าเราได้กิลดีเขาบิงโกกันทุกวันเลยนะครับแบบเช็คชื่อกันทุกคนนะครับอย่างขั้นต่ำนะครับเพชรนะฮะหนึ่งร้อย สองร้อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสามร้อย ห้าร้อยเพชรจากตรงนี้แน่นอนวันละห้าร้อยเพชรจากตรงนี้นะครับ นี่นะห้าร้อยเพชรแล้วก็ได้อ่าเหรียญกิลนะครับเหรียญกิลอีกหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับเหรียญกิลห้าร้อยเพชรห้าร้อยถ้าทุกคนเช็คชื่อครบนะครับก็จะเด้งมาตามกล่องจดหมายนะครับผมคือถ้ามีกิลดีเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับเห็นไหมผมเก็บแป๊บเดียวเองนะ ไอ ดี นี้ไม่เป็นหมื่นละนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตนะถ้าอัปเดตแล้วเนี่ยผมจะซื้อลำไยให้เลยแต่ผมยังไม่อัปเดตใครได้ ไอ ดี นี้ไปนะครับเอาเหรียญกิลไปปลดล็อกลำไยนะครับตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่น เล่นเก็บไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีเพชรดิบอยู่นะครับยังไงยัดลำไยได้เวลเก้าอัพแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมแลกของมาให้ก่อนอันนี้ผมเล่นไม่ทันจริงๆต้องขออภัยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะแลกอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวละครลำไยนะครับแลกมาแล้วนะครับก็เหลือแต่คุกกี้นะครับอ่ะในส่วนต่อไปนะครับรีวิวคุกกี้ก่อนเลยนะครับ ไอ ดี นี้นะครับคุกกี้ไม่มีผมเรียกว่าไม่มีตัวละครที่ผมปั้นเลยดีกว่านะครับจะเป็นตัวละครที่ผมเอาหีบฟรีนะครับเวลาผมเล่นได้หีบได้ของอะไรเนี่ยผมจะเอาของฟรีมายัดตัวสละแต่ได้แค่เวลเก้าแล้วก็เหลือ potion แค่นี้นะครับเพราะว่าผมเอาสละเนี่ยไว้วิ่งเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้เพชรสักเม็ดเลยใน ไอ ดี นี้นะครับ ย้ำนะครับตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ใช้เพชรสักเม็ดเลยนะครับผมก็ ผมคิดว่าเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเดตหน้ามาเนี่ยถ้าตัวละคร คุกกี้กระเทียมดำเนี่ยเก่งนะครับก็จะให้คนที่เอา ไอ ดี เนี่ยนะครับเอาไปปั้นก็ได้หรือใครเอา ไอ ดี นี้จะเอาเพชรไปทำอะไรก็ได้นะครับแต่ผมจะบอกให้นะว่าเพชรจำนวนเท่านี้นะครับถ้าคนที่เอา ไอ ดี นี้ไปนะครับ ไปปั้นตัวละครที่มันถูกจริงๆเนี่ยผมแนะผมรับประกันเลยว่าโหดแน่นอนนะครับแล้วเวลาเราปั้นนะครับเอาเอาเพชรอ่ะ สมมตินะอ่าสมมติอันนี้ผมเหลือของไว้ให้คนที่เอาแล้วกันเนาะจะไปเปิดอะไรก็แล้วแต่นะก็คือสมมติเนี่ยคนที่เปิดนะครับเปิดเอาเพชรเนี่ยเจ็ดหมื่นไปละลายนะครับ จะได้อะไรนะครับหลายคนก็น่าจะรู้ว่าจะได้ point นะครับแล้วก็เอา point เนี่ยนะครับไปแลกลำไยซะนะครับเพราะว่าลำไยเนี่ยผมให้เลยสองเดือนแน่นอนภายในสองเดือนเนี่ยคนเอา ไอ ดี เนี่ยไปนะยังไงก็ปั้นตันถ้าขยันเล่นนะขยันเล่นก็คือการวิ่งทุกวันเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่ากิจกรรมวิ่งทุกวันเนี่ยวันละห้าร้อยเพชรมันจะหมดแล้วนะครับเนี่ยวิ่งทุกวันมันจะหมดแล้วแต่ให้ทุกคนมาเล่นนะครับไดอารี่นะครับพยายามเล่นไดอารี่ดูโฆษณาไปด้วยสองร้อยเพชรแล้วก็เช็คชื่อกิลเนี่ยได้กิลดีอ่ะอาจจะได้สักห้าร้อยเพชรเลยก็ได้นะครับแล้วก็มาวิ่ง Breakout นะครับ Breakout บ่อยๆนะครับคือวิ่ง Breakout เนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้องเก่งนะอันนี้ผมลืมวิ่งเห็นไหมผมลืมวิ่งเนี่ย <laughs> อันนี้ผมลืมวิ่งนะขอโทษนะครับคือวิ่ง Breakout เนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับคือเราวิ่งให้ได้ให้ได้เพชรเท่าที่ได้นั่นแหละนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ผมจะแจกวันที่ เกมมันอัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วกันเนาะใครแบบเอออยากได้ก็ เดี๋ยวผมบอกกติกาตอนท้ายเดี๋ยวขอพูดก่อนแล้วกันเนาะก็ ไอ ดี นี้นะครับ จะมีคุกกี้ประมาณนี้แล้วกันก็ให้ทุกคนดูกันคร่าวๆแล้วกันเนาะเนี่ยมีคุกกี้แค่นี้นะครับ แต่ข้อดีคือมีเพชรนะครับในการเริ่มต้นอ่าเอา point ไปยัดได้แน่นอนนะครับ Legendary สัตว์เลี้ยงก็มีแค่นี้เองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่ของอ่าที่ max max เนี่ยจะเป็นของเนื้อเรื่องที่แจกฟรี ซึ่งผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะ ว่าระหว่างคุกกี้กับสมบัติเนี่ยควรปั้นอะไรก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้นะครับ เป็นความรู้แบบเออแน่นนะครับ ความรู้ดีเลยนะครับ อัดแน่นเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็จะมีของประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูคลังก่อนนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นกระเป๋าของเรานะครับ จะมีเพชรเจ็ดหมื่นนะครับอ่าของประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูเอาถามว่าไม่มันเยอะไหมนะครับ ในมุมผมผมว่าคนที่เอา ไอ ดี เนี่ยไปไปเริ่มเล่นเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ เยอะนะผมถือว่าเยอะเลยนะครับ เอาไปเริ่มเล่นเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่มี ไอ ดี นี้นะครับผมอ่าผมก็เก็บมาให้ได้แค่เท่านี้นะต้องขออภัยที่เก็บให้เยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับผมก็ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่เอา ไอ ดี นี้ไปนะครับเอออยากจะเติมนะครับ ผมแนะนำ Royal Club เติมได้นะครับ คุ้มนะฮะเติม Royal Club ได้นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับกติกานะครับง่าย ๆนะครับ ผมจะ อ่า ผมจะสุ่มแล้วกันเนาะผมจะผมจะไม่ไม่รู้เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะสุ่มหรือว่าจะอ่านคอมเมนต์ที่ถูกใจแล้วกันเนาะก็ใครที่อยากได้ ไอ ดี นี้นะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้นะ กดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ใต้ อ่าคอมเมนต์อะนะครับ พิมพ์ใต้ช่องแชทนะครับ ก็คือเป็นแชทนี่แหละว่าทำไมถึงอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนมาให้อีกรอบหนึ่งเผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็อ่าอย่างแรกเลยนะครับทำไมถึงอยากได้นะครับ ผมทำไมถึงอยากได้อ่าอย่างที่สองนะครับอ่าอยากให้ผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดนะครับ ก็ผมจะพยายามไปอ่านดูเพราะว่าช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออก ไม่ <laughs> รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สองอย่างนะทำไมถึงอยากได้นะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสองอย่างนะครับอ่าแล้วก็อ่าเดี๋ยวถ้าคนไหนโอเค เดี๋ยวผมจะติด เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ไปนะครับเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมจะทักไปในข้อความกลับนะครับ แล้วก็ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเชื่อมเฟซเชื่อมอะไรให้ให้ยกเมลไปเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะเป็นคลิปอะไรรอดูกันได้เลย บ๊ายบาย สวัสดีครับผม